ท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย คักคักคัก ปล่อยปลามื้อเช้านี่สิบถุงครับ สิได้กินบ่ เสียงกบฮ้อง ฝนฟ้าตกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบาด หลกกล้าดำนาครับมื้ออื่น แต่หลกกล้าอยู่ท่งอยู่ท่าพี่น้อง อีสานบ้านเฮาถึงฤดูกาลทำไร่ทำนาแล้ว นี่ กล้าจุ่มหนึ่งนี่ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่า ฟ้ากำลังมืดกำลังครึ้มมาครับ ตกอีกบ่มื้อนี้ แห้งแล้งหลายครับพี่น้อง แห้งคัก หญ้าก็หลายครับ โอ้ย สุดยอดครับผม แต่หลกได้กล้าหว่างสามสิบสี่สิบมัดนี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศครับ พอดีบรรยากาศเที่ยงๆ พี่น้อง จักหน่อย พาพี่พาน้องไปเบิ่งอัปเดต หากินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง บรรยากาศกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ฝนรินปรอยๆ ครับ โอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย จ้า ไม้กะฮ้อง กำลังมืดฟ้ามัวดินมาครับ พี่น้องเอ้ย คักบ่ ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว น้ำกะท่วมกล้าแล้วครับ ตกแฮงเติบอยู่ครับ ฝนก็ได้ จะจ้ากะฮ้องออดแอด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  อ่ะ พี่น้อง กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะครับ บาดนี้สิได้ไปยาวต่อ <laughs> เอาคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามนำแด่ครับผม